คือว่าเราควบคุมต้นทุนการผลิตได้หมดทุกส่วน คำว่าควบคุมต้นทุนการผลิตคุณหมอนึกภาพออกไหมครับว่าถ้าคุณหมอจะสร้างแบรนด์สักยี่ห้อหนึ่งคุณหมอต้องมาจ้างเราถูกไหม ค่าใช้จ่ายสูงไหม
อืม
สูงแน่นอนนะครับแต่อันนี้ของเราฉีดเป่าขวดเอง จะต่างกับพวกโอท็อปต่างกับพวกที่ต้องไปซื้อขวดเขาอะ
เราผลิตเองด้วยนะครับกระปุกนะครับ
นะครับ ทุกอย่างคือเรียกว่าเราทำเองหมดทุกขั้นตอน
อันนี้คืออะไร
เพราะฉะนั้น
อันนี้ที่บอกผิวขาวนี่คือ
อันนี้ก็คือสำหรับคนผิวแห้ง
อ๋
ครับ
มากๆอย่างลูกผมตอนที่เรียนอยู่ที่เยอรมันเนี่ยผมก็จะเอาพวกนี้ส่งไปให้เขาใช้
อ
อืม
เพราะว่าคือถ้าเกิดเมืองไทยหน้าร้อนอากาศร้อนเราก็เน้นเนื้อโลชั่นแต่ถ้าตอนหนาวๆเนี่ยให้ใช้เนื้อครีม
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันถึงจะเอาอยู่เกี่ยวกับอากาศที่มันแห้งนะครับ
อ๋อ
คือตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่เราทำให้เดวิดโจนส์ที่ออสเตรเลียเลย แต่ต่างกันตรงที่ว่าพอเราทำให้คนไทยหรือคนในเอเชียใช้เนี่ยคุณหมอจะใส่สารสกัดวิตามินซีจากผลไม้ลงไปด้วย
อืม
เพื่อช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว
อืม
ทำให้ผิวขาว
อืม
ผิวใสขึ้น
อืม
แต่ฝรั่งที่เราทำให้เขาเราไม่ต้องใส่เพราะว่าเขาขาวอยู่แล้ว
อืม ขายอยู่แล้วอืม
อ๋อ
ก็จะเป็นเน้นเป็นเรื่องของมอยเจอไรเซอร์บำรุงไป
แล้วอันนี้เราอะไรนะเกี่ยวกับอะไร
นะครับ อันนี้คือตัวสารแทนนินในเปลือกมังคุดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งแบคทีเรียและฆ่าเชื้อ
อันนี้ผิวขาว อ๋อพวกฆ่าเชื้อ
แต่ตัวนี้คือเป็นวิตามินซีจากผลไม้ที่ช่วยผลัดเซลล์
และไอ้วิตามินซียังมีสีส้มอีก
อันนี้อะไรนะฮะ
ที่มีโลชั่นสีส้มอีก
อันนั้นก็จะเป็นผลไม้จากผิวส้ม นะฮะก็แล้วแต่คนชอบกลิ่นนะคุณหมอ
อ๋อชอบ
เรามีหลายกลิ่นให้เลือกกันแล้วกันนะครับ
โอ้ซื้อทุกกลิ่น
แล้วบางคนชอบส้ม อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานเขาเหมาทุกกลิ่นเลยนะขอบอก
อ๋อ คุณหมอคิดดูแล้วกันเนี่ย
เอา
ท่านที่ผมหาเก้าอี้เชิญเลยครับเชิญท่านประยุทธ์เชิญเลยครับท่านประยุทธ์ไม่ต้องนั่งบนโต๊ะครับ
จานทางนี้ ขายเยอะ นี่ของเลยอ่ะอันนู้นไม่ต้องทำก่อน
เชิญเลยครับ
อันนี้จะหอมเย็นๆ
เชิญเลยครับ
ออกมา
กาแฟไหมครับ
เนี่ยซื้อไปแล้วนี้
มีช็อกโกแลตอีกครับ
เราก็ไม่รู้เลย
ครึ่งกิโล
ท่านตาม
นะครับไม่ต้องไปนั่งแบบว่าตักแบ่งถ่ายอะไรเลยนะฮะเพราะว่าราคาสมาชิกเหลือ90กว่าบาทเอง นะครับสามารถที่จะเปิดใจคนได้ง่ายมากนะครับแล้วเขาจะลืมไปเลยของเมืองนอกอ่ะ ลืมไปเลยฮะเพราะว่ามันก็คือตัวเดียวกับที่เราทำส่ง
พามาถึงก็หา
ครับผม
นะครับทำไมคุณหมอถึงทำราคาแบบนี้
กินนะ เนี่ยอย่างนี้นี่
นะครับ คุณณัฐนัยกำลัง
อย่าเผลอไปวางใกล้ขนมปังนะ
ทำ OPP นะครับ
เดี๋ยวจะเละ
กับทีมงานของคุณกิรติ
ไม่รู้เกี่ยวอะไร
เพราะกลิ่นมันจะเหมือนผลไม้
นะครับ ทีมงานที่มานะครับมาจากการที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับในการชักชวนเข้ามา
ที่คุณหมอเขาตั้งใจทำแบบนี้เนี่ยนะฮะเขาต้องการที่จะให้เป็นเหมือนสหกรณ์แห่งชาติ
นะครับนี่คือการทำธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่
นึกออกไหมฮะ
นะครับกับ MIR นี่คือความสำเร็จนะครับ
เพราะหลักของสหกรณ์ของท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานี่คือท่านส่งเสริมอย่างมากเลย
ใครได้ยินคอร์สนี้แล้ว นะครับใครได้ยินวิดีโอนี้แล้วนะครับ
นะครับทำยังไง ที่จะให้ประชาชนเป็นสมาชิก
ก็สมัครสนใจติดต่อนะครับ
แล้วซื้อกินซื้อใช้ของดีกับ
ทางเราได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวพบกันใหม่
นะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าดีแล้วถูก